นะคะประเด็นข่าวนะคะต่างๆในโลกออนไลน์ค่ะมีประเด็นอะไรกันบ้าง ประเด็นเรื่องของการชุมนุมนะคะที่บริเวณหน้ารัฐสภา ซึ่งก็มาตามนัดค่ะสำหรับกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะเมื่อวานก็ไปปักหลักชุมนุมกันอยู่ที่บริเวณหน้ารัฐสภาเพื่อที่จะกดดันให้สวนั้นนะคะได้โหวตเลือกคุณพิธาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะม็อบกันไปม็อบกันมาอีท่าไหนไม่ทราบประทะกันเองค่ะท่านผู้ชมคะโดยเมื่อวานนี้ตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งค่ะมีรายงานบรรยากาศนะคะการจัดชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมในหัวข้อที่ว่าสวต้องไม่สวนมติประชาชน ปรากฏว่าได้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นมาค่ะเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมทะลุวังได้ถือป้ายนะคะที่มีข้อความระบุถึงสวในเชิงหยาบคายแล้วก็ป้ายคัดค้านมาตรา 112 นะคะเอาไปขึงเอาไว้ที่บริเวณประตูทางเข้าอาคารรัฐสภาแล้วก็มีการตะโกนนะคะออกมาว่ายกเลิกมาตรา 112 ก็เลยมีการถกเถียงกันแล้วก็ปะทะคารมกันกับกลุ่มที่เขาจัดกิจกรรมหลักอยู่และก็รวมไปถึงมวลชนนะคะที่มาร่วมฟังเสวนานะคะที่ไม่เห็นด้วยกับความเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุวัง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะประจำเวทีเสวนาค่ะที่คอยรักษาความปลอดภัยอยู่ก็ต้องเข้าไปห้ามปรามและขอให้หยุดการทำกิจกรรมที่ว่านี้เสียเนื่องจากว่าผิดวัตถุประสงค์นะคะที่มีการขออนุญาตใช้พื้นที่ไปก่อนหน้านี้รวมไปถึงค่ะการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเป็นแค่เพียงการจัดเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเท่านั้นไม่สนับสนุนนะคะการกดดันหรือว่าการใช้ความรุนแรงทางกลุ่มทะลุวังค่ะก็ไม่พอใจนะคะนำเอาป้ายไวเนลนั่นแหละค่ะที่นำมาขึงเอาไว้ลงบนพื้นแล้วก็ร่วมกันโปรยกระดาษนะคะที่มีข้อความเรียกร้องให้สวเนี่ยเคารพเสียงของประชาชน ในขณะที่มีผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่งค่ะก็ออกมาประกาศตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นแฟนคลับพรรคก้าวไกล เข้ามาแสดงความเห็นไม่พอใจกับการจัดกิจกรรมเสวนาในครั้งนี้เนื่องจากว่ายังไม่มีการโหวตเลือกนายกเลยและทางคุณพิธาเองเขาก็กำลังเจรจากับสวเพื่อขอเสียงสนับสนุนในการโหวตนายกการกระทำแบบนี้กับการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้นะคะไปกดดันสวมากเกินไป ก็ทำให้สวเนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่ดีในขณะที่ก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะก็ไปชูป้ายคำหยาบที่เขียนต่อว่าต่อขานสว และนะคะก็เลยทำให้ในกลุ่มนะคะในกลุ่มที่เขาเคลื่อนไหวกันอยู่เขาก็ไม่พอใจอีกก็เลยมีการประทะคารมกันนะคะก่อนที่จะมีการชี้แจงทำความเข้าใจและเหตุการณ์นั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็ ชุมนุมกันก็ทะเลาะกันเองแล้วค่ะและที่สำคัญนะคะที่ในโลกออนไลน์เขาพูดถึงกันเยอะเลยท่านผู้ชมนั่นก็คือสัญลักษณ์นะคะที่บรรดากลุ่มผู้ชุมนุมนำมาใช้ เป็นธงค่ะธงที่ใช้เนี่ยปรากฏว่ามันจะเป็นภาพค้อนเคียวแล้วก็ภาพของเลนินซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่สัญลักษณ์ของประชาธิปไตยเลยมันเป็นสัญลักษณ์ของคอมมิวนิสต์เพราะฉะนั้นนะคะก็เลย จะมีเพจ Facebook หลายเพจเนี่ยเอาภาพนี้นะคะมาลงล้อแล้วก็บอกว่าม็อบประชาธิปไตยแต่ว่าถือธงแดงค้อนเขียวพร้อมกับรูปเลนินมากดดันสวให้โหวตเลือกพิธาก้าวไกลเป็นนายกเพื่อให้เป็นบ้านเมือง ประชาธิปไตยนะคะก็มีการลงล้อเลียนกันเอาไว้อย่างใน Street Hero V3 นี่ก็ลงเลยบอกว่าคนลุกสภาพผู้ชุมนุมม็อบกดดันสวในวันนี้ค่ะก็จะถือธงสีแดงแล้วก็เป็นธงค้อนเขียวนั่นเองนะคะพร้อมๆกันไปกับ ภาพของบุคคลซึ่งแต่งตัวคล้ายกับพระนะคะแต่ว่าจีวรไม่ได้เป็นสีเหลืองนะคะแต่ว่าเป็นสีออกแบบน้ำตาลสีกลักนั่นนะคะแล้วก็ชู3นิ้วแล้วค่ะ ขณะเดียวกันค่ะท่านผู้ชมคะยังมีในอีกเพจ Facebook หนึ่งค่ะเขาไปขุดภาพ IG ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในสมัยหนึ่งที่เคยให้กำลังใจและสนับสนุนความเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบกปปส.ค่ะปี 57 นะคะให้กำลังใจกปปส.เนี่ยจัดม็อบดาวกระจายขับไล่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นำไปสู่การรัฐประหารทั้งที่อ้างบอกว่าเคยทำงานกับคุณทักษิณแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์มาเก่านะคะ ก็มีคนขุดเอาภาพนั้นกับความเคลื่อนไหวนะคะใน IG ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในครั้งหนึ่งนะคะซึ่ง มาครั้งนี้ก็คงจะจำกันได้ว่าบรรดากลุ่มม็อบที่สนับสนุนนะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นก็จะมาโจมตีบรรดากลุ่มกปปส.ใครก็ตามที่เคยเคลื่อนไหวในกปปส.เนี่ยจะโดนเขี่ยทิ้งคงจะจำกันได้กับความเคลื่อนไหวนะคะของคุณกรณ์ จติกวณิชก็ไปขุดเอาภาพที่คุณกรณ์เนี่ยเคยไปร่วมชุมนุมเป่านกหวีดแล้วก็ออกมาบอกเลยว่าคือมีกรณ์ก็ไม่มีกูแต่ว่าไปไปมามามีคนไปขุดภาพว่าครั้งหนึ่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เองก็เคยเข้าไปเคลื่อนไหวและสนับสนุนกับแนวทางของกปปส.เช่นเดียวกันรอตามปฏิกิริยานะคะจากบรรดา กลุ่มม็อบ3นิ้วแล้วค่ะว่าเขาจะว่าอย่างไรนะคะกับปฏิกิริยาที่ทางคุณพิธานั้นเคยเคลื่อนไหวมาแล้วในครั้งหนึ่งกับม็อบกปปส.ค่ะ